สวัสดีค่ะ วันนี้มาว่ากันด้วยเรื่องของการทำบุญด้วยเงิน หรือด้วยทานจำนวนมากๆจะได้บุญมากจริงไหมนะคะ จริงๆแล้วเรื่องนี้ยังมีหลายคนที่ยังเข้าใจผิดกันอยู่ เพราะว่าการทำบุญทำทานด้วยเงินหรือด้วยสิ่งของจำนวนมากนั้น ไม่จำเป็นนะคะ ไม่ได้หมายความว่าจะได้เงินมากตามเงินหรือจำนวนทานที่ทำนะคะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้นะคะ ว่าการทำบุญมีอยู่สามองค์ประกอบด้วยกัน องค์ประกอบแรกก็คือหนึ่งวัตถุบริสุทธิ์นั่นหมายถึงเงินหรือสิ่งของที่เรากำลังจะให้เป็นบุญทำบุญนั้นนะคะ จะต้องได้มาด้วยความสุจริตไม่ใช่ไปทุจริตหรือคดโกงใครเข้ามานะคะ องค์ประกอบที่สองก็คือเจตนาบริสุทธิ์ เจตนาบริสุทธิ์หมายถึงความตั้งใจเลื่อมใสศรัทธาในการทำบุญทำทานนะคะ ไม่ใช่ทำด้วยความสงสัยว่าทำแล้วฉันจะได้บุญไหม ฉันจะได้รับในสิ่งที่ฉันหวังไว้หรือเปล่านะคะ องค์ประกอบที่สามก็คือบุคคลบริสุทธิ์นะคะ บุคคลบริสุทธิ์ก็คือผู้รับเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์นะคะ ถ้าเปรียบเทียบระหว่างสมมุติเอ่อเป็นสมมุติสงฆ์นะคะ พระสงฆ์ที่ถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อกับพระอริยสงฆ์ การทำบุญกับพระอริยสงฆ์นั้นจะได้รับบุญมากกว่า เพราะท่านมีคุณธรรมที่สูงกว่านะคะ มีเนื้อนาบุญที่สูงกว่านะคะ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง คราวนี้มาดูตัวอย่างนะคะ มีตัวอย่างหนึ่งนะคะ ที่เล่ากันมาค่อนข้างนานละนะคะ เอ่อ เรื่องนี้จะเกิดขึ้นเมื่อสมัยรัชกาลที่ห้า มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อยายแฟงนะคะ ยายแฟงเนี่ยเป็นแม่เล้า เอ่อ ของซ่องซ่องหนึ่งนะคะ แกมีรายได้โดยที่แกไม่ต้องทำงาน แต่รายได้แกเนี่ยเกิดจากการที่แกได้จากผู้หญิงที่ไปขายบริการนะคะ คราวนี้เนี่ยการขายบริการของผู้หญิงเนี่ยมันเกิดจากความทุกข์ยากของเขานะคะ คราวนี้วันหนึ่งยายแฟงเนี่ยก็เริ่มแก่ลงแก่ลงนะคะ เขาก็คิดว่าเอ๊ะถ้าฉันเนี่ยอายุมากๆขึ้นแล้วเนี่ยฉันตายไปเนี่ยเอ๊ะฉันจะได้แบบมีบุญกับเขาบ้างไหมนะคะ ยายแฟงก็เลยเอ่อคิดว่าฉันเนี่ยจะต้องบริจาควัดเขานะคะ ก็มีเงินไง ก็ไปบริจาควัด วัดที่ยายแฟงสร้างเนี่ยชื่อวัดใหม่ยายแฟงนะคะ หรือวัดคณิกาผลนะคะ อยู่ตรงป้อมปราบศัตรูพ่ายมีอยู่จริงนะคะ คราวนี้เนี่ยในวันฉลองวัดใหม่เนี่ยยายแฟงก็ได้มีโอกาสนิมนต์พระมาแสดงธรรมเทศนา นั่นก็คือท่านสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนั่นเองนะคะ ท่านก็รับนิมนต์ไปแล้วก็เทศแสดงอานิสงส์ของการสร้างวัดบทธรรมเทศนาของสมเด็จโตนะคะ ในตอนหนึ่งท่านกล่าวไว้ว่าขออนุญาตอ่านเลยนะคะ ยายแฟงสร้างวัดครั้งนี้ได้ผลอานิสงส์บกพร่องไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะเงินที่สร้างวัดเป็นเงินที่เกิดจากน้ำพักน้ำแรงของคนอื่นที่ไม่ชอบด้วยธรรม ถ้าเปรียบอานิสงส์นี้ด้วยเงินหนึ่งบาท ยายแฟงก็ได้ไม่เต็มบาท จะได้สักสลึงเฟื่องเท่านั้น นี่ว่า นี่ว่าอยากอย่างเกรงใจแล้วนะ นะคะ ก็คือเท่ากับว่าเงินที่ยายแฟงเอามาสร้างวัดเป็นเงินที่ไม่บริสุทธิ์นั่นเองนะคะ ทางอย่างนี้ก็เราก็คงจะเข้าใจในเรื่องของการทำบุญมากขึ้นแล้วนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ สาธุค่ะ